ผมใช้มาเนี่ยผมทดลองมาในสี่ปีเนี่ยเออลูกดกมันดันลูกแบบเสมอแล้วใหญ่ ได้น้ำหนักเอ้ย ถ้าเราทดลองใช้ตามตามที่เขาแนะนำนะ มันหมดไม่เท่าไหร่หรอกอย่างแต่งลำไยเนี่ยเอาเงินแต่ง มาซื้อยาดีกว่าผมเอาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสไม่มีคนแต่งคนแต่งเข้ามาปุ๊บจะเอาเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เอ้ยไม่ต้องแล้วผมบอกว่าไม่ต้องแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่แต่งแตกหมดไม่ได้เก็บ ลูกเล็กเขาจะบอกอย่างนี้ผมก็จะลองเราลองเราเปิดใจลองเลยว่าหกหมื่นเอามาซื้อยาแล้วผลผลิตออกมาเป็นไง น้ำหนักปริมาณ คุณภาพถ้าใช้ตัวอื่นเนี่ยแตกเหมือนที่เขาว่าแต่ตัวนี้น่ะมันทำให้เรา มีน้ำหนักมีคุณภาพแล้วปริมาณมันจะเพิ่มขึ้นมาส่วนไม่เป็นคนไม่รู้จักยาใช้ตัวนี้จบเลยมันขึ้นมาเพิ่มเหมือนเท่าตัวเลยขึ้นมาเท่าตัว พอหลังจากหกเดือนปั๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเลยจากสีแดงๆมันจะกลายเป็นสีแบบอ่าขัดผิวมันจะโน้มลงก่อนจะใช้ของนะต้องหาข้อมูลดีๆต้องชอบไปดูสวนหาข้อมูลว่าเขาทำยังไงเอ้ยโต ทำยังไงใหญ่เงี้ยต้องไปดูสวนที่เขาทำประสบความสำเร็จมา บางทีเราไม่เปิดใจนะเราทำเดิมๆแบบว่าเอออย่างนี้อย่างนี้ดีแล้วดีของเราเน่ะมันยังไม่ดีเท่าไหร่ผมก็อยากแนะนำนะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยลองเปิดใจใช้ เปิดใจใช้ดู คนไม่เป็นก็ทำได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้ ถ้ารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไงก็โตมือใหม่ก็ทำได้อยู่ที่หนองบอนครับตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งร้อนจังหวัดจันทบุรี